เนาะ
ตอนก่อนหน้านี้ใครที่บอกว่าแบบมีบ้านอยู่เขาใหญ่บ้านพักอยู่เขาใหญ่ทุกคนจะออกมาเรียกร้องกันหมดเลยแล้วก็ลงภาพภาพหนึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับพื้นที่แผนที่ของ
อืม
อืม
เขาใหญ่นี่แหละว่าแบบทวง
อืม
ทำไมอ่ะ
คืนทวงคืนเขาใหญ่
ทวงคืนผืนดิน
ทวงคืนค่ะเพราะว่าตอนนี้นะ
อืม
ผืนป่าอะไรอย่างนี้
คะอย่าง ถูกต้องปุ้ยเพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีการเด้งฟ้าผ่าแล้วหกสปกโคราชนะคะก็คือเรื่อง
อืม
อืม
ของปมหมุดนิรนามรุกป่าเขาใหญ่ค่ะอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าอันนี้คือเรื่องที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะเขาลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็พบว่ามีหมุดนิรนามของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเรียกสั้นๆนะคุณผู้ชมสปก
อืม เนี่ยบุตรนิรนาม
เข้าไป อ่าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่จำนวนเจ็ดสิบสองแปลงเนื้อที่
อืม
สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไร่นะคะ
โอ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณนั้นน่ะเขาบอกว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วย
้ อืม อืม
ใช่
จนสุดท้ายเกิดการถกเถียงกันค่ะว่าระหว่างกรมอุทยานและสปกเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า
อืม
หลังจากเกิดเรื่องนะคะก็มีการเร่งตรวจสอบนะคะว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมคนไหนกันแน่ที่เป็นคนเอาหมุดเนี้ยไปปักในพื้นที่อุทยานแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบว่าพื้นที่เนี่ยมันทับซ้อนกันหรือเปล่าจนเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะระหว่างหน่วยงานราชการไหมหรือ มีการตั้งใจที่จะเอื้อประโยชน์ที่ดินตรงนั้นให้ใครหรือเปล่านะคะซึ่ง
อ่า
อืม
เรื่องนี้ค่ะคุณชัยวัฒน์นะคะลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็คือถึงขั้นเอาตัวเองเนี่ยนะลงพื้นที่เลย
นี่ไง
ไปถอด
ไม่
ช้าง
หมุดด้วยตัวเองเลยท่านไป
ถอดหมด
มีช้าง
ถอดหมุด ใช่ท่านไปถอดหมุดด้วยตัวเองและก็มีการตรวจสอบพบนะคะว่าที่ดินสปกบางจุดเนี่ยนะรายชื่อบุคคลที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่นั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่ในแถวนั้นจริงๆและไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักไม่เข้าข่ายการเป็นเกษตรกรด้วยนะคะซึ่งจริงๆทีมงานเราเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเขาจะให้คนที่ยากจนจริงๆ
อืม เออ ให้คนจน คนจนเกษตรกรทำมาหากิน
ใช่ไหม อ่า
อืม
ไม่ใช่เอาไปปลูกเป็นอะไรนะเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรก็ไม่ได้
อ่า ถูกต้องถูกต้องและสิ่งที่น่าสงสัยอย่างหนึ่งเขามีการตั้งข้อสงสัยถึงเจ้าหน้าที่รัฐบางรายนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องสนับสนุนให้เกิดการกระทำผิดนะคะโดยพฤติการของผู้กระทำผิดเนี่ยคณะพนักงานเจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าเป็นการกระทำที่ทำเป็นขบวนการสนับสนุนและเกี่ยวข้องกันมีการแบ่งหน้าที่กันเพื่อออกเอกสารสปกโดยมิชอบในเขตป่าอนุรักษ์ค่ะ
อืม อืม อืมล่าสุดวันนี้โอ้เรื่องกำลังมันนะล่าสุดวันนี้เลขาธิการสำนักการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับได้มีหนังสือคำสั่งด่วนที่สุดสั่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดนครราชสีมาจำนวนหกคนหยุดปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทันที
อืม โอ้ เด้งเลย เด้งเลย
เห็นไหมใครใหญ่ใครเล็ก
อืม อืม
นะเด้งออกไป
เด้งเลย
เด้งเลย
เลย อ่ามันก็เลยไม่รู้ความจริงเพราะว่ามันเด้งกันไปแล้ว
เก่งก็เด้ง
ค่ะ
และให้มารายงานตัว
เลย
เก่งกระเด้ง
ที่ส่วนกลางเพื่อให้การดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปอย่างโปร่งใส
เออ ค่ะ
นะครับโดยจะมีคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงภายในสามสิบวัน
อื
หากพบว่ามีการกระทำความผิดมีเจ้าหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้กับชาวบ้านหรือนายทุน ไม่เป็นไปตามระเบียบก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงทันทีและจะดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเว้นเว้นละการปฏิบัติหน้าที่
อืม
อย่างเด็ดขาดยืนยันเรื่องนี้เอาจริงไม่มีการช่วยเหลือ กันอย่างแน่นอนนะครับเมื่อเช้านี้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับ
อืม
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะบอกว่าจะเชิญร้อยตำรวจเอกธรรมนัสนะ
ค่ะ
มาหารือร่วมกันและปัญหาปรึกษากันปัญหาแนวเขตที่ทับซ้อนหลักหมุดนิรนามนินามนิรนามที่เขาใหญ่มีปัญหาทับซ้อนกันถึงสามหน่วยงานนะครับทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและสำนักการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
อืม
อืมอืม
นะครับก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกธรรมนัสก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองและบอกว่าเราจะไปใช้ความรู้สึกไม่ได้ต้องทำตามกฎหมายเอากฎหมายเป็นหลักไม่งั้นทะเลาะกันตายนะครับกฎหมายของแต่ละกระทรวงก็ต้องยึดของแต่ละกระทรวงแต่ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวกันต้องยึดหลักกฎหมายจะทำอะไรห้ามใช้อารมณ์จะไปถอดหมุดไม่ได้ทรัพย์สินของหลวงของทางราชการเหมือนกันต้องคุยกัน
อืม
อ
อืม
นะครับอ่า
ืม เรื่องนี้ก็เอาเป็นว่าต้องรอดูต่อไปว่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อแต่ที่แน่ๆนะคะที่ดินบริเวณเขาใหญ่และรอบๆเขาใหญ่นะคะตอนนี้นะคะกลับมาบูมมากซึ่งจะบอกว่าราคาสูงเวอร์
อืม
อืม
ไร่หนึ่งนะคะตอนนี้เฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยสามสิบล้านบาท
อืม อ๋อมีหน้า
แพงไหม
เขาเลยอยากได้กัน
อยากได้
แพงมาก
อยากได้กันเลยสิอืม
กันแย่งกันสุดฤทธิ์อืม
และตอนนี้นะคะมีกระบวนการหลอกขายโฉนดที่ดินสปก.ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยซึ่งใครที่มี plan ว่าจะไปดูที่ซื้อที่แล้วเห็นว่าเป็นโฉนดสปก.เนี่ยอย่าไปหลงเชื่อนะต้องระวังต้องดูให้
อืม
ใช่ระวังให้ดี
ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโฉนดที่ดินสปก.หรือที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถซื้อขายกันได้เอางี้
อืม
อืม
เพราะว่ามันคือเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยเพื่อการเกษตรกรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาออกให้กับประชาชนเพื่อที่ว่าประชาชนเนี่ยจะได้เข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินนั้นๆแบบประมาณว่าชาวบ้านมาปลูกทำทำ
อืม
ทำ
ทำ
อาชีพสร้างราย
ไร่ทำ
ทำสวนทำไร่ทำ
ได้
นากัน
สวน
ใช
เออไม่ใช่เอามาทำรีสอร์ทเอามา
่
อืม
ทำโรงแรมใหญ่โตพอตอนหลังพอจับได้ว่าเออไม่ถูกต้องก็ถูกรื้ออยู่ดีเพราะ
อืม ใช
อืม
ฉะนั้น
่
อยากใครไม่อยากเสียเงินก็อย่าไปหลงเชื่อ
ค่ะ
นะไม่ได้เลยทั้งแบบเจ้าหน้าที่ทั้งหลายๆคนก็ดูดีๆเพราะว่า
ค่ะ
เงินทั้งนั้น
อืมถูก
อืม
ถ้าจะไปสร้างรีสอร์ทแล้วโดนสั่งรื้อล่ะจบ
อ่ะแต่เขาหวังดี
อืม
อื
ขนาดนี้กลายเป็นว่าคนที่เอาไปหลอกขายเนี่ยมีทั้งคนในพื้นที่คนท้องถิ่นคนกรมป่าไม้นะ
ม อืม
อืม
เออ
อืม
โดยผู้ครอบครองเนี่ยไม่ใช่คนในชุมชนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกรมอุทยานก็ได้ประสานงานกับอธิ อธิบดีกรมป่าไม้แล้วว่าให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่บางคนที่กระทำผิดไปแล้วนะคะ
ทัวร์มา
ทัวร์มาลง